สบายดีพี่น้อง มารีวิวสวนเนาะว่าเป็นอะไร <laughs> พอกันคือเก่ากับสองสาวสาละวันเนาะ บักพริกกะดก มากมาบ่ทันหลายดอกแต่ว่าดอกนี่มันดกนะ เห็นแต่ดอก ตัวนี้ตี พอดี ดอกแล้วมันอันนี้กว่าอันนี้เริ่มมากก็เด้ พริกขาวก็ได้ เริ่มมากแล้วพี่น้อง บ่เฮิงก็ได้กินแล้ว นี่ หมากยาวๆ นี่ พอดีสีคือกันกับกกกับใบเลย ก็เห็นนะมักทั่วกับ มักใหญ่บ่ทันเนาะนี่ก็เริ่มสุกแล้ว แก่มาแล้ว นี่ติ คือว่าอยากโลนวะ จะถืออีสัง ตัวนี้เห็ดห้า นี่พี่น้อง แต่ดกๆมันดอก งาม ตัวนี้แห้งดกมากแล้วเด้ ตัวนี้คือกัน เบิ่งผ่านๆอาจจะบ่ดกเบิ่งแบบโอ้โห หลายอะไร ดอกมันเพื่อเลย นี่ก็บ่สมว่ากกน้อยเด้พี่น้อง ตัวนี้หันกำลังงามเนาะตัวปลูกใหม่ บงใหม่ตัวนี้ นี่แหละกกงามกงพริกขาวก็ได้อันนั้นมันพริกเดือไก่ที่ยาวๆ พอดีใบมันซ้ำฝ่ามือเลย <laughs> ว่ามันงาม ดกอะไร นี่มาแบบสั้นๆดอกมักพริกธรรมดาเฮานี่แหละ มักพริกขาวธรรมดา นี่ ตัวนี้ก็เริ่มงามหมดแล้ว ตัวปลูกใหม่นี่ งามหมดแล้ว ตัวนี้ก็เอามาปลูกใหม่เอาใหญ่แต่ผุนมาอยู่พี่ <laughs> ก็กเลนเฮากับบักเอางาม แถวนี้พัดงามไปผุนพัดบ่งาม นี่ ผักสลัดเฮา มันตายแน่แถวนี้มันตายนี่เห็นกกเดียวได้พี่น้อง ภูมิบักใหญ่ งามแห้ง กกเดียวกกเดียวนะ แต่ภูมิบักใหญ่บักใหญ่ อันนี้กา ทู <laughs> นี่ก็หมากแล้วเด้อพี่น้อง หลายหน่วยละหมาก หมากออกยาวๆทั้งๆที่เครือเดียว ได้หมากอีก ได้หมากแบบออกยาวๆหรือบัดใหญ่มันสิเป็นคือหูหนีบ่พี่น้อง ตอนนี้ก็ใหญ่แห้ง เขาจับอันนี้ว่าสิเน่า <laughs> อย่ามันเน่าดิ อู้ตัวนี้ ทางนี้ก็มี หมากใหญ่หนึ่ง งามมะลิ กระเทียมเฮาก็งามแล้ว ใส่พุนเพิ่น งามมะลิ นี่ยังซ้ำเก่าใส่พุนก็ยังซ้ำเก่า หอมปอมเฮาแต่ละปีปลูกบ่ได้งามเด้อพี่น้องอันนี้งาม ปลูกไง หน้าตากนี่บ่ได้ ผักเสียนเฮา ผักเสียน นี่กระเทียม นี่ก็งามขึ้นแล้วไปเบิ่งหน่อไม้เลี้ยงน้องพี่น้อง มังมีนี่เห็นอันนี้หมากเลยเด้อพี่น้องเอ้ย มันกำลังหมากกำลังดอกเนี่ย มักมีของเฮา หากกนี่จังเกลียงจังกลางคืออยากใต้แต่ว่ามันกะ บืนนี่แหละ <laughs> ว้าวหน่อไม้ตัวนี้ เด้งขึ้นเทิง ยาวแห้ง หน่อไม้เลี้ยงน้อง บ่ว่าบ่มีตะโปงอีก น้ำไหลบ่หอดดูผู้ใดวะ มาชิดาก็มีผัวเดียวพี่น้อง แน่ ผัวเดียวนี่แหละ มากล้วยเฮาก็อยากสู้กะลี ผู้รีวิวกล้วยก็ได้จับโชว์อยู่นี่แหละ <laughs> อยากชุกลี
ประมาณ
เฮิงอลีกล้วยตัวนี้
9 หรือ 10 วี
ชิไปวี่ผู้ใดอีน้อยเอ้ยจะเบิ่งติ ตัวนั้นที่หางหมูอลีตัวเทิง
ดูคอย
จะกลางอยู่เทิง
ก็มาคอยประมาณ9 หรือ 10
พอดีมันชุกเผือบพร้อมกันนั่นนี่ก็ได้ เทิง พอดีได้ปีตัวนี้นำ คิดว่าสิบ่มี
ไปน้ำให้
ไปหาเต้นตัวนี้ นี่ก็ทอดเนาะ อ๋อหันเดะแต่ปีไปทันสุด เบิ่งหน่อไม้พี่น้อง ก็ตัวนี้ใหญ่กว่าก็ตัวนั้นตัวนี้หน่อไม้หวาน แหนงก็มีอยู่นะ นี่ นี่แล้วแหนงใหญ่ นี่ ตืดตืด <laughs> แต่แหนง นี่เขาอันนี้ไม่เทามาฮักอะไร เลือดแต่น้อยๆตัวนี้ละใหญ่ว้ายตัวนี้น้ำ นี่พี่น้องใหญ่เลย มี พี่ตัวสอนก็ได้ อยู่หลุมอยู่เทิงนี่ ตัวสอน
แหนงกับลาย
นี่กระโปรง
ไงแนงมัน
นี่นอนใหญ่กว่าหมู ตัวสอนสามตัวรีวิวไปก่อนว่าสอนสาม อยู่นี่ มีสามนอ แน่ แก้วปลา อยู่มองนี้ก็มี นี่ จะไม่จ้างกระเต้นเปล่า อยู่นี่ก็มี อันเด นี่ เห็นบ่ยอดบักไง ปกมัน อยู่ในนี่ก็มีอันเด หลายอยู่พี่น้อง ก็จะได้ประมาณนี้นะพี่น้อง ปงอยู่ เขาไม้ตายักหักแต่ว่า มันบ่ทันชูง กาบ่มี หมดเท่านี้แหละบ่มีสังลายแหละพี่น้อง หมดเท่านี้แหละสวนก็ได้ กะ เบิ่งความคืบหน้าของหมักพริกไปเรื่อยๆนะพี่น้องจนกว่ามันจะใหญ่มากใหญ่นะ แบบผู้ใดแบบมีวิธีคาปวกได้ก็บอกในเด้อพี่น้องเด้อ ปวกมันกินอะไรได้กหมักพริกนี่เห็นบ่มันอยู่ มันเริ่มกินทีละโกกทีละโกกแบบนี้ ผู้ใดหูกะ ฝากบอกในเด้อพี่น้องเอ้ยเอาเห็ดทุกวิธีทางนะบนนี้ปวกก็ได้ ปวกมันกินกหมกพริก กะ จิปิดคลิปเลยเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อบาย